ไม่รู้เรื่องแล้วครับ ผมอยากจะแปลว่าการหาฉันทามติมากกว่า ซึ่งวิธีการน่าสนใจก็คล้ายๆกับโพล คล้ายๆกับการสุ่มตัวอย่างให้ได้บุคคลทุกอาชีพทุกวัย ทุกเพศชนกลุ่มน้อย แล้วมารวมในห้องที่ไม่ใหญ่มากนักแต่ทำบ่อยๆเมื่อมาแล้วให้มาดูข่าวดูข้อมูลของประเทศร่วมกัน ข้อมูลในเรื่องนั้นๆร่วมกันเสียก่อน พอเห็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่เป็นแฟกต์เรียบร้อย จึงมีโจทย์ และโจทย์นั้นมีทางเลือกหลายทางแล้วก็แบ่งกลุ่มย่อยให้ไปคิดถึง ข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือกและเขาจะเลือกแบบไหนหรือเขาจะเลือกแบบใหม่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเลือกสี่ทางเลือก แล้วแต่ละกลุ่มกลับมาเอามาดูกันอีกทีนึงว่าอะไรเหมือนอะไรไม่เหมือน และที่สำคัญนะครับวัฒนธรรมวัฒนธรรมนี้ผมว่าสำคัญมากก็คือ เขาเตือนว่า ไม่ให้ใช้ดีเบต แต่เมืองไทยเนี่ยกำลังนิยมเรื่องดีเบตก็คือดีเบตก็คือภาษาไทยว่าอะไรนะอาจารย์กำชัยดีเบต การโต้วาทีหรือการต่อสู้เพื่อจะเอาชนะอีกข้างหนึ่ง เพราะการดีเบตนั้นแปลว่าเราต้องเชื่อว่าเรามีอะไรดี และเราจะบอกคนอื่นให้คนอื่นตามเราให้ได้เราจะต้องโน้มน้าวจูงใจใช้วาทศิลป์ อะไรก็จะต้องสู้ ฝ่ายนี้ก็คิดเช่นกัน เดียวโดยที่หาข้อสรุปไม่ ให้ทุกคนคิดว่าเรา ก็และคนอื่นก็ เอาของดีของทั้งหลายเอามาดู ว่ามันมีอะไรซ้ำ ในที่สุดอะไรที่ยังไม่ ไว้แล้ว เป็นคอนเซนแซส ซึ่ง กำลัง จุดที่จะมีประชามติ ผมกราบเรียนนะครับ อยู่ในสสลแล้วก็เป็น ผม พอสองวันที่แล้ว บุรี ผมเรียนว่าก็พยายามที่จะรับฟังความเห็นจากประชาชนให้มากที่สุด